วันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะการที่เราเนี่ยจะปาดเค้กด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ หลายคนที่เคยทำเค้กวิปปิ้งเนาะก็จะมีปัญหาใช่ไหมคะว่าตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเวลาที่เรานะคะอ่ะตีขึ้นมาเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งไว้นานแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะแบบไม่เนียนนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีแก้ด้วยนะคะ อันนี้คือตีมาแล้วนะ ตีมาแล้วนะคะ เทคนิคการตีจะเล่าให้ฟังก็คือว่าวิปปิ้งครีมนะคะมันจะมีอยู่สองชนิดนะคะ มีอยู่สองแบบนะ dairy กับ non dairy ใช่ไหมคะก้อยก็เอาสองอย่างเนี่ยผสมกันลองดูนะลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น dairy อย่างเดียวนะคะ เวลาตีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เนียนเงานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น non dairy นะคะ พอตีเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะสวยเนียนใช่ไหม แต่มันก็จะไม่ได้เอาไม่ได้อร่อยเท่ากับตัว fresh นะคะ หรือว่าตัว dairy นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก้อยก็เลยเอาสองอย่างนะคะ ผสมกันนะ มันก็จะแบบว่าสวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เอาสองอย่างผสมกันครึ่งๆนะ แล้วนะคะวันนี้ที่จะพามาทำเนี่ยก็คือว่าจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนอ่ะอ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยจะบอกว่าเป็นตะกี้บอกไปแล้วแหละว่าจะเป็นตัว dairy กับ non dairy นะคะ ผสมกันเราเอาใส่ในถุงบีบแบบนี้แล้วก็ตัดปลายถุงแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้นะคะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะอุปกรณ์สำหรับปาดเค้กจะมีมีแป้นหมุนนะคะ แป้นปาดเค้กแบบนี้อ่านี่คือแป้นปาดเค้กนะคะ เสร็จแล้วนะก็จะมีตัวนี้คือกล่องเค้กเลยนะคะ นี่คือฐานของกล่องเค้กเนาะอันนี้นะคะนี่บอกเคล็ดลับนะ มันเป็นที่กันลื่นนะคะอ่าเป็นที่กันลื่นนะเวลาที่เรารองแก้วอะไรแบบนี้ค่ะเขาใช้นี้กันลื่น เพราะฉะนั้นเวลาเราปาดเค้กเราเอาอันเนี้ยมารองนะคะ แล้วเราก็เห็นไหมมันก็จะไม่ได้ลื่นนะคะ ตรงนี้คือฐานของกล่องเลยนะ เดี๋ยวเอากล่องมาให้ดู นี่คือกล่องเค้กจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นกล่องนะคะ เราจะปาดเค้กเนี่ยลงบนฐานเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะครอบแบบนี้อ่าโอเคนะอ่ะทีนี้นะคะเวลาที่เราจะทำเค้กนะอุปกรณ์ที่ต้องมีเราหาแผ่นอะไรสักอย่างมาวางตรงฝั่งขวามือแบบนี้ เวลาที่เราปาดเสร็จแล้วนะคะอ่ะก็เอาแผ่นแบบนี้นะ มันจะเป็นบอร์ดนะคะสำหรับอันนี้ก็คือเวลาหั่นผักนะก้อยก็เอามามาใช้แบบนี้เราก็เอาวางแบบนี้อ่าเห็นไหมวางแบบนี้มันจะได้ไม่เลอะโต๊ะนั่นเองนะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ก็จะมีตัวนี่สปาตูล่านะอันนี้นะคะ แล้วก็ที่ปาดเค้กนะก็จะแนะนำให้ซื้อแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปาดเค้กเนี่ยเราก็จะจับแบบนี้มันจะถนัดมือมากกว่านั่นเอง มามาลงครีมกันเลยนะ เวลาที่เราจะลงนะคะ เวลาที่เราจะปาดเค้กนะ ให้บีบครีมลงตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ แล้วเวลาที่เราหั่นเค้กนะคะ ก้อยจะอ่ะก้อยก้อยก้อยจะบอกว่าเอ่อบางคนเนี่ยเราจะหั่นไม่ได้ ไม่ได้ตรงใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ นั่นก็คือว่าเป็นมีดยาวแล้วก็ที่ล็อกนะคะ เวลาหั่นเนาะ ตัวเค้กก้อนหนึ่งเนี่ยชิ้นบนสุดมันจะไม่สวยสุด นี่คือชิ้นบนบนสุดนะใช่ไหมคะ นี่คือชิ้นบนสุดมันไม่สวยสุดเห็นไหมมันมีฟองอากาศแล้วที่เราเคาะเคาะฟองอากาศมันก็จะผุดขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวชิ้นบนสุดเนี่ยไว้ล่างสุดนะ เอาชิ้นบนสุดไว้ล่างสุดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ก้อยก็จะปาด ก้อยก็จะบีบเลยนะคะ เวลาที่เราบีบครีมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบลงไปก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบแบบนี้ แบบนี้นะ เห็นกันไหม แบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะปาดค่อยๆปาดใช้สปาตูล่าแบบนี้นะ อันนี้เคล็ดลับนะคะอุ้ยมอมบอกเคล็ดลับเลยนะ เวลาที่ก้อยจะชอบปาดเค้กนะคะ ก็จะใช้สปาตูล่าที่มันงอแบบนี้ เราจะสังเกตนะ จะมีแบบงอแล้วก็แบบตรงใช่ไหมคะ วันนี้เราใช้ก้อยก็จะ อ่ะ บอกนักเรียนนะคะ ที่อยู่ในคอร์สนะ เราใช้แบบงอสังเกตนะ เวลาที่เราใช้แบบเนี้ย มันจะปาดได้แบบว่าง่ายๆนะคะ เห็นไหม โอเค เราจะบีบอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆบีบนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสังเกตนะ มือซ้ายเราเนี่ยค่ะ ก็จะแบบหมุนตรงแป้นหมุนแบบนี้ไปด้วย แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เราจะบีบแบบนี้เป็นกำแพงขึ้นมา หนึ่งเส้นหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ไส้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่ไส้ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะ ข้ามขั้นตอนเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ไส้ เราไม่ต้องบีบให้มันเป็นกำแพงขึ้นมา เราก็เอาชั้นต่อไปเนี่ยมาต่อได้เลย โอเคไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่ไส้เป็น แอปริคอตนะคะ วิธีทำไส้ทำไงคะเอ่ออันนี้นะคะเราจะทำเป็นแยมขึ้นมาเป็นแอปริคอตนะก็อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ จะมีลูกลูกพีชใช่ไหมแอปริคอตอะไรแบบนี้เยอะมากนะคะ เราก็เลยต้องเอาเนี้ยมาทำเป็นไส้ใช่ไหมคะ ก็คือทำเหมือนเป็นแยมนะ เอามาปั่นปั่นปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะ แล้วก็กรอง กรองเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปค้างบนหม้อ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ เคี่ยวหน่อยๆ มันก็จะกลายเป็นแยมแบบนี้จ้า เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะค่อยๆเกลี่ยแบบนี้ โอเค เราก็จะอ่ะใส่ไส้นะคะ เวลาที่เราปาดเค้กออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นไหมเวลาที่เราไปร้านกาแฟเขาจะขายเค้กเป็นช็อตเป็นเป็นชิ้นใช่ไหมคะอ่าเราปาดออกมามันก็จะได้เห็นเป็น layer สวยๆแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ โอเคไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอาผลไม้เนี่ยใส่เข้าไปได้ แต่ว่าวันนี้ก้อย ก้อยไม่ใส่ผลไม้ดีกว่านะคะ ก้อยก็จะใส่ครีมทับไปเลย อ่ะ ใส่ครีมทับไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่อยากที่จะใส่ครีมทับไปเลยแบบนี้เหมือนก้อยนะ เราก็เอาเค้กชั้นต่อไปเนี่ยมาวางทับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ทับไปแบบเนี้ย เวลาที่เราปาดนะคะ มันจะเห็นตัวตัวเค้กนะคะ ตัวครีมสีขาว ตัวแยมแล้วก็ครีมสีขาว มันจะสวยมากกว่านะคะ เอ่อ เดี๋ยว layer นี้นะ เราก็จะใส่ เราก็จะค่อยๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นแยมเนาะ มันเป็นไส้นะคะ เราต้องใช้ถุงบีบแบบนี้นะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวครีมตัวนี้มันเป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะ เทคนิคการทำวิปปิ้งครีมเนี่ย เราก็ต้อง ตีนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันนะ แล้วก็ตีหนึ่งนาทีนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะ โอเค ต่อไปนะ เราก็จะเอาค่อยๆ อันนี้ก็แบบว่าหั่นแบบบางมากนะคะ มันเป็นเนื้อชิฟฟ่อนหั่นบางมาก อ่ะ เราก็เอาวางชั้นต่อไปแบบนี้ค่ะ นี่ ใครที่อยู่ในคอร์สเค้กนะคะ เขาก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะบีบครีม ตะกี้นะ บีบให้ดูแล้วมันจะเป็นสามชั้นใช่ไหมคะ มีครีมสีขาว มีแยม แล้วก็ครีมใช่ไหม ดูดีๆนะ เราทำแบบนี้ เราบีบให้มันให้มันชิดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆปาด เวลาปาดเนี่ยทำแบบนี้ ตัวนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะ เทคนิคที่ก้อยเนี่ยบอกลูกศิษย์นักเรียนนะที่อยู่ในคอร์สนะคะ ก็คือว่าให้ใช้ตัวงอ เวลาที่เราแตะลงไปแบบนี้มันจะบังคับองศาได้ง่าย เวลาที่เราปาดเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ปาดแบบนี้นะ เราจะปาดแบบนี้เอียงหน่อย เอียง นี่สังเกตนะ เอียงหน่อย ถ้าเราไม่เอียงนะมันจะไม่เรียบนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็หมุนแป้นหมุนไปด้วยแบบนี้ ต่อไปเลยนะ อ่า อันนี้ก็ทำให้ดูนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ เคยปัดเค้กครั้งแรก คือเราลงครีมนะคะ เกลี่ยให้เรียบ แล้วเราก็วางอีกทับชั้นต่อไป โอเคไหม เสร็จแล้วนะคะ ชั้นนี้นะ เราก็จะใส่ตัว ตัวไส้ด้วยนะ ชั้นแรกใส่ไส้ ชั้นที่สองไม่ใส่ไส้ แล้วก็ชั้นที่สุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็คือว่าใส่ไส้นะคะ เทคนิคการปาดเค้กให้มันแบบว่า ให้มันแบบตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยจะบอกวิธีนะ ก็คือนี่นะคะ เห็นไหม มันจะแบบว่า ตรงเป๊ะเลย เห็นไหมคะ แบบนี้นะ มันจะมีที่ล็อกนะคะ กับตัวมีดยาวๆ โอเค ทีนี้เราดูตรงนี้นะคะ ชั้นสุดท้ายเนี่ย เราก็จะทำเหมือนชั้นข้างล่างแบบนี้ ถ้าใครมีไส้นะ ถ้าไม่มีไส้ก็ไม่ต้องใส่ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย เอาชั้นอื่น เอาชั้นสุดท้ายเนี่ยมาทับลงได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราทำไส้มานะคะ เราก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราทำแบบนี้ อ่ ชั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะนะคะ ชั้นสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องใส่ครีมตัวสีขาวทับ ใครจะทำแบบนี้นะคะ ใครจะทำแบบนี้ก็ ทำตาม แต่ใครที่ไม่มีไส้ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป โอเคไหม โอเคนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำแบบนี้ อ่ะ ครีมที่มันเหลือเนาะ นะคะ ทำแบบนี้บีบเข้าไปเลยนะคะ มันเหลือเสียดายเนาะ ตัวตัววิปปิ้งครีมนะคะ เวลาที่เราตีมาเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรีบปาดเลยทันทีนะ ไม่สามารถที่จะพักไว้นาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้นะคะ เราจะไม่ได้พักไว้นานขนาดนั้น เพราะว่ามันจะไม่เนียนแล้วนะคะ โอเคไหม แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็ปาดขึ้นมาแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ปาดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับเทคนิคนะคะ อ่ะ เราปาดขึ้นมาก่อนนะ นี่ปาดขึ้นมาก่อนนะคะ ตัวเค้กนะ มันก็จะมีบ้างเวลาที่เราอบออกมานะคะ สมมติว่าเราตีมือแรงที่มันแบบว่ายอดแข็งเกินไป อันนี้สม อันนี้เป็นชิฟฟ่อนนะคะ ถ้าตีมือแรงที่มันแบบแข็งเกินไปแบบนี้ค่ะ นะคะ มันก็จะมีสิทธิ์ที่มีโอกาสที่เค้กอ่ะมันจะฟูนะคะ ฟูแล้วก็พอดีว่าชิ้นนี้ก็ใส่จนล้นพิมพ์เลยนะ พอมันฟูมากนะคะ มันก็จะฟูออกมาแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ยุบลงมา ไอตัวยุบลงมาน่ะนะคะ ตัวฟูมันไม่ได้ยุบลงไปข้างในใช่ไหม ตัวที่มันฟูออกมานะคะ มันก็เลยมีชิ้นที่มันใหญ่กว่าที่อยู่ตรงก้น อันนี้คือชิ้นที่อยู่ ที่อยู่ตรงก้นพิมพ์นะคะ ถ้าเกิดชิ้นเราเอาแบบนี้นะ ถ้าชิ้นไหนสวยสุดๆนะคะ ก็เอาไว้ตรงข้างหน้าแบบนี้ โอเคไหม เทคนิคคืออย่างนี้นะ ถ้าสมมติอย่างเค้กก้อนเนี้ย ข้างล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วมันก็จะเป็นทรงแบบนี้ นี่มันจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เราก็เอามีดเนี่ยค่ะเฉือนออกไป มันง่ายมากนะคะ เราแค่เอามีดเฉือนเฉือนออกไป ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะแบบไม่สวยหรืออะไรนะคะ เฉือนแบบนี้นะ ในกรณีที่เค้กมันไม่เท่ากัน โอเคไหมคะ เราเฉือนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเฉือนออกไปนะ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่เท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเค้กก้อนนี้ปุ๊บ ทำไมมันไม่เท่ากันคะ เพราะเราใส่เนื้อเค้กก่อนที่จะอบเนี่ยค่ะ ใส่จนล้นพิมพ์ไงคะ พอใส่ล้นพิมพ์ปุ๊บ มันก็จะฟูขึ้นมาเยอะมากใช่ไหมคะ นี่เฉือนออกไปไม่ต้องกลัวเลยนะ โอเค อันนี้คือการปาดเค้กหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะคะ ตัววิปปิ้งครีมนะคะ มันเวลาที่เราปาดเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องรีบปาดเลย ทันทีทันใด ใช่ไหม ไม่เหมือนบัตเตอร์ครีมนะคะ บัตเตอร์ครีมเราจำแบบนี้เลยนะ เอ่อ เป็นสมการนะคะ สมการที่ก้อยเนี่ยตั้งขึ้นมาเอง <laughs> ก็คือตัววิปปิ้งครีมนะคะ ตี speed เร็วสุดแรงสุดนาน หนึ่งนาที แล้วก็ปาดเค้กทันที แต่ตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ย บัตเตอร์ครีม butter ก็คือเนยนะคะ เรายิ่งตีนานเนี่ยมันยิ่งเนียนนะคะ ตัวเนยก่อนที่จะเอาไปผสมเนี่ยให้มันได้อุณหภูมิที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา นะคะ เราเฉือนออกไป มันก็จะได้เป็นเค้กเนี่ยที่ตรงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ที่ปาดแบบนี้ค่ะ ให้ซื้อตัวนี้มานะ แบบนี้นะคะ มันก็จะจับแบบนี้ เวลาที่จะจับก็จับตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็ตั้งฉากตรงนี้ อ่า ก้อยปาดลงในกล่องเลยนะ ในฐานกล่องเลยนะคะ โอเคไหม แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ อันนี้คือการลงครีม หนึ่งรอบนะคะ เราจะลงครีมสองรอบนะ รอบแรกเนี่ยเราจัดทรงก่อนให้มันเป็นทรงตรงแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะลงครีมเนี่ยรอบที่สองมา เราก็ อันนี้ที่เหลือใช่ไหม เป็นตัววิปที่เหลือปุ๊บ เทคนิคการตีเอาทุกอย่างรวมกัน ตี speed เร็วสุดนะคะ แรงสุดนานหนึ่งนาที พอไม่ต้องตีให้มันตั้งยอดนะคะ มันจะได้ปาดง่าย ก็จะบอกแบบนี้นะ ถ้าเรานะคะ ตีวิปวิปเนี่ย มาแล้วนะ ตีวิปปิ้งครีมมาแล้วนะคะ เอ่อ มันไม่เนียนแล้วนะคะ ดูนะ มันจะไม่ได้เนียนเท่าที่เราต้องการแล้ว ใช่ไหมคะ เห็นไหม เวลาที่ปาดเนี่ย โอเค มันก็จะเนียนอยู่ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เนียนเป๊ะมากนะคะ เราทำแบบนี้ทุกคน เราทำแบบนี้ นี่คือตัววิปปิ้งนะคะ ที่มันก็ยังเป็นน้ำๆอยู่เนาะ เราก็เทใส่ไปเลยค่ะ นะ ดูนะ แบบนี้ นิดนึง แล้วใช้ตะกร้อมือคนนะคะ ใครที่อยากจะผสมสีก็ผสมสีไปได้เลย วันนี้เราใช้เป็นสีส้มดีกว่า อ่ะ ใครอยากผสมสีนะคะ ผสมเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ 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 อ่า เป็นสีน้ำก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนแบบนี้ ดูดีๆนะคะ ทุกคน นี่นะ แล้วเราจะเห็นว่าตัวครีมเนี่ย นี่ค่อยๆคนแบบนี้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตีนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีตีนะ แล้วมันก็จะกลับมาเนียนเอง โดยอัตโนมัติค่ะ โอเค นี่คือเป็นถุงบีบนะคะ เราจะใช้เวลาที่ซื้อถุงบีบก็ให้ซื้อเบอร์ใหญ่ไปเลยเนาะ ใส่เข้ามาในแก้วแบบนี้ หาแก้วนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะ จะเป็นแก้วโค้กนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ครีมนะคะ ใส่ครีมลงไปแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นวิปที่มันเป็น non dairy นะคะ มันจะเนียนเป๊ะเวอร์ เลยเนาะ แต่มันก็จะไม่ได้อร่อยเท่าตัว dairy ก็คือว่าเป็น fresh cream dairy ก็คือว่าเป็นครีมสดนั่นเองนะคะ พอเราเอาใส่ในตัวแก้วแบบนี้ เราทำแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาออกมาแบบนี้ เอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนแบบนี้ค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ โอเค เราก็จะแบบนี้นะคะ ตัดปลายแบบนี้ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ บีบตั้งแต่ตรงข้างล่าง เสร็จแล้วแบบนี้ บีบเลยนะแบบนี้นะคะ แล้วมือซ้ายเราเนี่ย จะหมุนแป้นนะคะ มือขวาเราก็แค่บีบไปเรื่อยๆ เราจะบีบแล้วก็ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาให้เส้นเนี่ยมันชิดกันแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม โอเค เราไต่ขึ้นมาแบบนี้ เทคนิคที่เราจะทำแบบนี้คือว่า บีบนะคะ บีบให้มันชิดกัน ให้เส้นเนี่ยมันชิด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 กัน ไต่ขึ้นมาจนมันตรงนี้นะคะ เอ่อ เสร็จแล้วนะคะ ตรงข้างหน้าตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็บีบแบบนี้ค่ะ บีบ โอเคไหม เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็บีบแบบนี้ ให้เส้นมันชิดกันแบบนี้นะคะ บีบแบบนี้ โอเคเนาะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะนะคะ ปาดข้างบนให้มันเรียบก่อน เวลาที่จะซื้อนะ ให้ซื้อสปาตูล่าที่มันงอแบบนี้ อ่า ใครที่เข้ามาใหม่เนาะ แช่เก็บไว้นะคะ แช่เก็บไว้เนาะ เอ่อ ปาดแบบนี้นะคะ ปาดแล้วก็เอียงซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็หมุนแป้นไปด้วย นี่ทำข้างหน้าให้มันเรียบก่อน ก่อนที่จะไปปาดตรงข้างๆนะคะ เสร็จแล้วเทคนิคนะคะ ทำแบบนี้ เอาตรง เนี่ยตรงปลายสปาตูล่านะคะ จะหลดตรงนี้ ตรงกลางของเค้ก แล้วก็ทำมุมแบบนี้นะคะ ไม่งงนะ อ่ะ เปิดตรงสปาตูล่าเนี่ยค่ะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เข้าหาตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนติ้ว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 แบบนี้ นี่นะคะ เวลาที่เราจะซื้อแป้นนะ เราลงทุนที่มันแบบว่า โอเค ราคาสูงหน่อย แต่ว่ามันใช้งานได้ดีมากนะคะ เห็นไหม พอหมุนติ้วติ้วแล้วเนี่ย มันก็จะเนียนเป๊ะเวอร์นะคะ เสร็จแล้วเราจะปาดเค้กนะคะ แบบนี้นะ อ่า แบบนี้นะคะ เอาตั้งลงแบบนี้ ตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะคะ แบบนี้นะ แล้วก็หมุน ติ้ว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 แบบนี้ค่ะ เนียนมาก เนียนมาก ทีนี้นะคะ เราก็ปาดตรงนี้ออกปุ๊บ ปาดออกแบบนี้นะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะสังเกตว่า เฮ้ย มันมีตัวรูค่ะ เราก็จะเอาครีมที่เหลือนะคะ บีบแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวก้อยจะบีบให้ดูนะคะ เอาครีมที่เหลือบีบแบบนี้ ปิดรูนะคะ ปิดรูเนาะ เวลาที่ลงครีม บีบครีมลงไปนะคะ เราบีบเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวเนาะ บีบเยอะๆ แล้วก็เทคนิคคือให้มันเส้นเนี่ยมันชิดกัน เส้นต่อเส้นชิดกันแบบนี้ค่ะ โอเคไหม แล้วเราก็บีบไปได้เลยเนาะ วิธีการบีบคือแบบนี้ หมุนติ้ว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 แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ปึ๊บ ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็เอาออกนะคะ นี่คือการปาดเค้ก เห็นไหมคะ เนียนมาก ทีนี้ตรงข้างบนนะคะ เทคนิคของก้อยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราปาดเสร็จแล้วนะคะ ตรงข้างบนที่มันเลยขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะเอามีดเฉือนออก เราจะเอามีดเฉือนออก แต่เราต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะ ให้มันเซตตัว ทีนี้นะคะ ถ้าสมมุติอ่ะก้อยจะไม่ได้เอาไปเซตตัวนะ ก็จะพาทำแบบนี้ เราก็จะเนี่ยปาดเข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะคะ มันหอมมากทุกคน ปาดเข้ามาแบบนี้ ฟืบ แบบนี้นะคะ เห็นไหม หนึ่ง หนึ่งชิ้นแล้วนะ หนึ่งด้านแล้วนะคะ และเวลาที่เราจะคลีนตัวสปาตูล่าทำแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วปึ๊บนะคะ ก็ปาดเข้ามา ใช่ไหมคะ ปาดเข้ามาหาตัวเองแบบนี้ ฟืบ แบบนี้นะคะ ตรง ตรงนี้นะเราก็แบบค่อยๆทำนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็จะแนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ แล้วก็เอามีดนะคะ ที่ก้อยบอกเทคนิคไปตะเกียค่อยๆเฉือนออกไปนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเร่งรีบนะคะ อ่ะ ก้อยลืมบอกนะ ก้อยก็เอาตัวกระดาษเนี่ยค่ะมาเช็ดเช็ดเช็ดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ คลีนตลอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปาดเค้ก